สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเซลแป๊ะนะครับ AC Tractor จอห์นเดียร์สาขาบ้านดุงนะครับส่งรถลูกค้านะครับผมพี่ติ๊กนะครับผม อยู่ที่บ้านสร้างแก้วนะครับผม นะครับอำเภอ โพนสวรรค์นะครับจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่เขาออกรถรุ่น 5040D นะครับ40แรงม้านะครับวันนี้ก็ เซลแป๊ะก็ได้มีโอกาสนะครับผม นะครับมาส่งรถลูกค้านะครับผมมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เกินเที่ยงนะครับนี่ก็ ถือว่านะครับทันเวลา <laughs> นะครับพอดีลูกค้านะครับพี่สาวนะครับอยู่ที่ทาง ต่างประเทศนะครับอยู่ที่ ต่างประเทศนะประเทศเกาหลีนะครับก็ได้ส่ง นะครับ ออกรถไว้ใช้งานนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับผม นี่ครับผมอันนี้พี่เขาสั่งจากต่างประเทศเลยนะครับไม่ได้มาเลือกรถเองนะครับเสียแป๊ะได้เลือกรถให้นะครับรุ่น 5040D นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวลงรถก่อนนะครับนะครับผมนี่นะครับผม พี่เดียวสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับซิเลอร์แล้วแม่น่ะ ยายสวัสดีครับผมแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผมก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เราจะเชียร์คนเดียว
นี่ครับลูกไส้เพื่อนนะครับอันนี้หลานเคยเพื่อนนะครับผม <laughs> พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับผม เป็นยังไงบ่ฮอดเที่ยงเนาะ
มาให้การกำหนด
นี่ครับผม
โอ้แต่เราเข้าไม่ได้
เข้าได้บ่ หรือหลังคาสูงโพดโอ้รางน้ำเฮา
ตาราง
นี่ครับผมก็ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ใหญ่ แม่นะครับผมตรงนี้อันนี้ก็รถรุ่น 5040D นะครับผมตรงนี้นะครับอุปกรณ์ นะครับใบมีดดันหน้าแล้วก็ผานนะครับตรงนี้นะครับผาน6นะครับของลูกค้านะครับผมตรงนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนี่ก็บ้านลูกค้านะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวไปถามพี่ติ๊กก่อนนะครับ
เฮ้ย โอ้ยเชียร์จังตัวเลย
นี่ครับก็ได้ เป็นยังไงพี่ติ๊ก ดีใจบ่
ดีใจค่ะ
เป็นยังไงเอ้ยเราอยู่บนเพิ่นกระโทรมานำแม่นบ่
จ้า
นี่ครับนี่เสียงจากพี่ติ๊กนะครับผมเพิ่นก็ออกรถ ให้นะครับผม ทางคนอยู่บ้านนะครับผมให้ได้ใส่งานนะครับนี่เป็นคันแรกนะครับของอยู่ที่ นะครับตำบลบ้านค้อนะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับพอดีทางพี่เดี่ยวนะครับมาส่งรถออกมาแต่เช้าบ่ไอ้ เช้าไหม7 โมงโอ้ออกตั้งแต่เช้าเลยครับพอดีมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับรถรุ่น40แรงนะครับเดี๋ยวแปะให้เบิ่งก่อน นะครับผมตรงนี้จอห์นเดียร์รุ่น40นะครับถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับ รถรุ่นนี้ก็ขายดีมากนะครับนี่ครับ ที่เขาสั่ง นี่ใบมีดนะครับของยี่ห้อ TT First นะครับผาน6นะครับผาน6นะครับผมตรงนี้ อันนี้อะไรใช่ไหมฝากกลับบ้านดุงอ๋ออะไรฝากกลับบ้านดุงนะครับของแถมก็อยู่ด้านหน้ารถนะครับของแถมให้ลูกค้านะครับรุ่น40ฮะ อันเฮาสิเอารถลงใส
จ้า
ลงนี่บ่ อันรถน่ะไปจอดอยู่ใส
นี่แล้ว
จอดเข้าในบ้านเลยแม่นว่า
จ้า
เดี๋ยวผมเอาลงนี่แหละ
จ้า
นะครับเอาลงตรงนี้เดี๋ยวยังจะเข้าไปพุ่นเอาแต่งขันห้าไม่อย่างใบแล้วแม่นบ่ เอาแต่งไว้รับเนี่ยครับเอื้อย นะครับผมเพราะว่า ลงรถเทื่อไหมนะครับผมตรงนี้เป็นได้40แรงใหญ่บ่
ง่ายอยู่ครับ งามอยู่พอดีจำหนึ่งผม
<laughs> พอดีเลยแม่นบ่
ครับ
นี่รถ40นะครับผมตรงนี้อันนั้นเสียไปส่งเพิ่นอยู่บึงกาฬนะครับนี่เพิ่นก็เลยเพิ่นสั่งอีก
สวยสวยเบิ่งตัวจริงสวย
แม่นบ่ครับงามแม่นบ่
เอองามครับตัวจริงยังงามเลย
นี่ นะครับผม
ยอมรับว่าสวย
โอเคเดี๋ยวเอาเป้ขอสัมภาษณ์เนี่ยเอ้ยย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ก็ไปนี่ อยู่นี่เนี่ยโอเค
เอา
นะครับผมเอาแป๊ะสวัสดีอีกรอบด้วยครับสวัสดีครับนี่ครับผมอันนี้นะครับผมเดี๋ยวแป๊ะถามก่อนครับเอ้ยก็ไอ้ซื้ออย่างเนาะซื้อเล่นก็ได้ครับ
ค่ะ อาสติกจ้ะ
เขื่อนพี่ติ๊กเนาะอันนี้พี่พิมพ์เนาะครับผมอันเป็นจังใดเนาะครับพี่อันรถรุ่น40แรงเฮานี่คือจอห์นเดียนี่พี่ไปฮู้จักได้ใดหรือเอื้อยที่อยู่ต่างประเทศที่เพิ่นแนะนำมาเนาะครับเอื้อยไปซื้ออย่างเนาะครับ
จ้าเอ้ย เอ้ยชื่ออันตุ้ยจ้ะ
พี่ตุ้ยเนาะพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยได้สั่งมาเพื่อที่จะเข้าไปเฮ็ดงานนะครับผมอันนี้พี่ติ๊กนี่ได้เห็นตัวรถแล้วบ่ครับหรือบ่แล้วแต่เอื้อย
เอ้ยจ้ะจัดการเบิด
เอื้อยเป็นคนจัดการเมดเนาะนี่ครับผมตรงนี้
จ้ะ
พอเห็นตัวจริงแล้ว
เป็นยังไงตัวจริง
โอเคค่ะสวย
รถใหญ่บ่
งามค่ะใหญ่อยู่
ใหญ่
สลาเฮาในใจเฮาว่ารถ40แรงนี่เป็นรถน้อยหรือรถใหญ่ตอนยังบ่เห็นรถ
น้อยครับ
รถน้อยคืออันรถส้มนะจ้ะรถส้มบ้านเฮาน่ะ
น้อย รถบ้านเฮาเนาะ คือกันกับรถบ้านเฮา
จ้ะ
บัดนี้มาเห็นตัวนี้แล้วมันใหญ่แม่นบ่ครับผม
โอเค เลยค่ะ
ตอบโจทย์ <laughs> ต่อไปก็ได้ลานเคยเพิ่นก็สิได้อันได้เฮ็ดงานเนาะอาจจะมาซอยในงานไล่นะครับผมตรงนี้นะครับผมอันนี้เอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดงานจักปีแล้วอยู่ต่างประเทศ
จะ4 ปีแล้วจ้ะ
4 ปีแล้วเนาะ เพิ่นกับผู้ดีมาตอบโจทย์มื้อนี้กันเพิ่นจะช่วงที่เราแถมอันอุปกรณ์นี่คืออุปกรณ์ตอนนี้คือตอนที่แป้มาคุยรายละเอียดพี่นี่คือแถมอันอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าฟรีเนาะครับในราคาอยู่ที่560,000เฉพาะตัวรถ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นปรับราคาขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับปรับราคาขึ้นแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมเอาฝากประชาสัมพันธ์ไทยบ้านเฮาเนี่ยครับพี่
เออว่าเปลี่ยนอยู่นะ
อันเกิด
ได้ก็ติดต่อ
เกิดผู้ใด
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะรถงามรถสวยค่ะ
ครับผมเรื่องการเก็บเอกสารเป็นจังไดอันเซลเฮาไปยื่นอยู่ร้านบ่หรือเซลออกมาที่บ้าน
บอเซลเอามาหาจ้ะ
เซลมาเก็บอยู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวมาหาที่บ้านครับ
โอ
มาเก็บเอกสารอ้ยู่บ้าน
เอกสารพูดคุยกันเองครับ
กันเองเนาะครับเอ้ย
กันเองครับ
ก็ส่งถึงที่
นะครับส่ง
มิตรภาพครับ
ถึงที่อันกรณีที่เอามาส่งนี่เขาได้เสียค่าจ่ายขนส่งบ่
บ
บ่ได้เสียเนาะส่งฟรี <laughs> ไม่ได้คุยกันไว้เป็นบ่
ได้เสีย บ่ได้เสียครับ
ไม่ได้เสียเนาะโอเคนะครับผมนี่ครับก็คือแถวบ้านเฮาเกิดจากมาเบิ่งรถเนาะถ้าอยู่ในโพนสวรรค์นี่ครับผมอันนี้ลูกเพิ่นบ่เนี่ยลูกพี่ตุ้ยบ่
ลูกพี่ตุ้ย
ผู้นี้เนาะโอ้เพิ่นมีลูกอยู่สองคนแม่นบ่ นะครับผมนี่ผู้ใดนะครับที่อยู่อัน บ้านสังแก้วเฮานะครับผมอยาก เกิดว่าเห็นรถจอห์นเดียร์อยากสนใจรถจอห์นเดียร์สามารถมาติดต่อพี่ติ๊กได้เด้อครับผม
มาเบิ่งอยู่เฮียนได้เด้อ
มาเบิ่งอยู่เฮือนได้นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคครับพี่ติ๊กขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปทางในก่อนนะครับผม
นี่
ฮ้อนขนาดเนาะมาสัมภาษณ์อยู่นี่เอาไอ้เพิ่นบ่ได้เอาลงบ่ เฮานี่บ่หรือเขาคุณนี่เลยเนอะเฮาบ้านนี่แล้วเนาะ ได้อยู่นี่เฮาไปจอดทางไหน
อยู่บ้านเข้านี่จ้ะ
ลูกจริง
ได้อยู่ได้อยู่ได้เข้าได้อยู่ นะครับ
ลูกจริง
เบื่อเบื่อ
แม่สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบสวัสดีอีกรอบ
สวัสดีจ้ะ
เป็นแน่เด้อ
เอ้า
ฮะแม่
โคตรจะเบื่อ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 
รถยังบ่เห็นเลยบ่ รถยังบ่ได้เห็นอยู่บ่
ยัง
โอ้นะครับผม นี่นะครับผมก็ แม่เพิ่นกา นะครับได้แล้วอยู่บ้านอยู่ผู้เดียวนะครับผมตรงนี้
ยังบอกยังบอกจะแขกยังบอกจะแขกยังบอกจะแขก
นะครับผม นี่ครับผมนี่ก็บ้านเพิ่นอันนี้ลูกชาย พี่ตุ้ยบ่นี่ อันผู้ใหญ่บ่นี่
เบื่อเบื่อเบื่อ
ซื้อว่าจังไดผู้นี้มักบ่รถแม่ซื้อให้ใส่มาครับ <laughs> นะครับผมอันนี้คนเล็กใช่ไหมครับ คนเล็กใช่ไหมโอ้ผู้น้อยเนาะผู้นี้นี่ครับนี่ก็พี่ตุ้ยเพิ่นก็ได้ออกรถเพิ่นก็ยังว่าอยู่ให้อันเบิ่งเฮือนเบิ่งซองนะครับเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นนะครับนี่ครับ นี่ก็บรรยากาศอยู่ทางในเดี๋ยวแป๊ะจะไปเบิ่งก่อนนะครับผม ข้างในบ้าน เข้าได้บ่พี่หรือจังใด
ได้อยู่จอดเลย
จอดนี้แล้วถ้าเข้าพูนมันคือ
แต่ข้างหลังมีนะครับ
มีมองเข้าบ่
มีนะครับเขาอยู่หรอครับ
แต่ว่ามันบ่มีมองจอดแม่นบ่อันดับแรกเพราะว่าที่ได้จอดในเดือนมันบ่ครับพี่หรือจังใด
นี่แหละ
นี่แล้วเฮามาจอดนี่ละ
รถหมูก็เอาไปไว้หน้าก่อนครับขยางขับบ่ได้ มันออกได้อยู่
อันบ่เฮามาอยู่นี่มันก็ มัน ยากเฮาเลยเนาะมันแคบเฮาแล้ว ทางหลังเพิ่นบัดมีอยู่มองเข้า นะตรงพี่ตุ้ยตรงเฮ็ดอันนั่นอีกมองจอดไว้นะครับผมนี่ครับ ครับผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเอารถลงนะครับ รถรุ่น 5040D นะครับคันที่2ของเดือน นะครับ พฤศจิกายนนะครับผมก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ อันนี้พี่ตุ้ยสั่งก็คือตัวนี้นะครับผาน ของยี่ห้อทีทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยเอาผานลงนี่แล้วก็ถอยรถมาใส่ โอเค บอกบ่ โอเค นะครับเช็คไฟก็ตามนี้ นี่ครับสำหรับพี่ตุ้ยนะครับอยู่ที่ต่างประเทศนะครับก็ส่งรถมอบ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊ะจะถ่ายรูปนะครับในการรับส่งมอบรถนะครับนี่รถก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวแป๊ะจะไปติด นะครับผานนะครับตรงนี้ให้นะครับแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับตรงนี้นะครับนี่ครับเช็คระบบไฟนะครับตรงนี้นะครับไฟฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหลังนะครับตรงนี้เดี๋ยวแป๊ะก็เช็คให้นะครับผม นี่ครับผม ก็ถือคาดว่าใหญ่มากนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 40 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 2.9 ลิตร 2,900 ซีซี รอบ 2,100 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้แรงบิดสำรองอยู่ที่ 156 นิวตันเมตรครับผม ขึ้นเลยจะได้ครับอยู่แล้ว ลองมึงนะ <laughs> นี่ ไฟนี่ก็อันมันถ้าสามารถที่จะนั่นนะครับพี่ ใช่ตัวนี้จะเป็นไฟโชว์นะครับเป็นไฟ LED เป็นไฟโชว์นะครับแล้วก็ตัวด้านบนจะเป็นไฟ ไอตัวส่องสปอตไลท์นะครับ ผมตรงนี้นะครับตัวนี้เราสามารถดึงกดตัวนี้นะครับไอ้กดลงเห็นบอลข้างใน นะกดลงกดลงเนี่ยครับมันเป็นปุ่มดึงอยู่ เขากดปุ๊บ เราสามารถกดได้นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่เห็นบ่เนี่ย นะครับผมตรงนี้เนี่ยครับผม นะครับผม นี่ก็
อย่าว่าไม่ใหญ่นะ
ฮะใหญ่ไหมวะ เอารถบัสเข้ามาเทียบเด้อ
คิดว่าถึงรถที่ซ่อมหา
มันน้อย แต่ว่านี่มันเกินตัว
แมน
นะครับผมชุมนี้มันสีใหญ่นะครับผมตรงนี้ บ่ขึ้นเบิงโอ้ย บ่อนี่ปรับได้ ปรับความนุ่มอยู่นี่ นี่ ไอ้นี่ ปรับความนุ่มนี่สมมติว่าเขาน้ำหนักเขาก็ปรับนี่ลงปรับลงนี่มันเป็น50บ่นี่ความนุ่ม เขาจะปรับนุ่มก็ได้ตรงนี้ แล้วแต่เฮานะครับผม อันตัวนี้สามารถปรับคือรถยนต์เฮาน่ะปรับอันนี้ปรับบ่ได้รถยนต์นะดึงขึ้นเฮาก็ยู่หน้ายู่หลังได้นะครับเห็นบ่ ยู่หน้ายู่หลังได้ ปรับได้เอาก้นดันขึ้น เอาก้น นี่แม่นี่แหละระยะเฮานะครับ ตัวนี้
ถ้าเป็นเกียร์พวกเกียร์
อันนี้เป็นคันเร่งเท้านะครับผมอันนี้เป็นคันเร่งมือ เห็นบ่อันนี้คันเร่งเท้า นี่อันนี้กระจกเกียร์นะแต่ส่วนมากเขาบ่ได้เบิ่งดอกแต่เขาเลี้ยวหลังเอา อันนี้เป็น control ดันหน้าดันหน้าตัวนี้เขาก็สามารถ นี่ประมาณนี้อันนี้เอาลงกับนิ้วลง นี่ครับผมประมาณนี้นะครับผมตัวนี้
หลายกระปุกหลาย
ฮะ
กระปุกน้องหลาย
อันเกียร์นะคือตัวนี้เป็นเกียร์ เขาใส่ตัวนี้เป็นเกียร์ฝากไป แต่ว่าตัวนั้นเดินหน้าถอยหลัง ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนเด้มันบ่คือออโต้เด้บ่แม่นต้องเหยียบคลัตช์ก่อนยังใส่ไม่ใช่มันจะไปเลย ยังใส่อันนี้เป็นผานตัวนี้เป็นผาน ตัวนี้เป็นออโต้ดับ เวลาเขาไถเขาบ่ต้องเลี่ยง เขาบ่ต้องเลี่ยงผานตัวนี้นะ นะครับผม
ผมเข้าใจผมต้องเรียนรู้
เดี๋ยวใส่กอผานเบิ่งก่อน มีมงล่องบ่
ต้องลอง
มงล่องมีบ่หรือจังใด เขาจะลองเบิ่งบ่หรือแบบใดนะครับตัวนี้ ถามพี่ลองถามพี่ตุ้ยเบิ่ง นะครับก็ลองถามเบิ่งพวงมาลัยมันจะเบา ลองเบิ่งเอา พวงมาลัยมันนิ่มมันอันนั้นนะครับผมสามารถนิ่มกว่ารถยนต์เลยพวงมาลัยนะครับผม ไอเรายังยานอยู่ <laughs>
บ่เคยจับเนาะ
คือกันกับรถยนต์ เขาไม่ต้องขึ้นอย่างไรคือกันกับรถยนต์
คือกันก็รุ่นยังผมเป็นอยู่ซะ
แมนคือกันกับรถยนต์เลยไอ้ พวกนี้กันฐานล้อมันสิหนากว่ากันแล้วก็ตรงเฟืองท้ายมันใหญ่ เห็นบ่นี่เฟืองท้ายมันจะใหญ่ถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะมันจะใหญ่กว่าหลายตรงนี้นะครับผม
ความแน่นเนาะความช่วง
แมนช่วง กว้างกว้างกว้างหยังเบนนี่นะครับไอ้ตัวนี้นี่แน่ละ มันจะแตกต่างกันหลายคอลากนี่ ไงคอลากก็ใหญ่นะครับผมจอห์นเดียร์ ส่วนมากอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าสีใส่ตัวใหญ่นี่ล่อหน้ามันสิประมาณนี้แหละตรงนี้ นะครับผม นี่ ประมาณนี้อันนี้ก็เกาะได้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้การมันแกล้งหมด
แมนครับไอ้ กันเวลาเฮาปลดผ่านเฮาจะเลื่อน มันสิแกงโซ่มันสิตีอันนี้ ตรงนี้ นะครับผม ต่อไปเขาเจ้าก็ใส่เชือกธรรมดาเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่นี่ก่อน <laughs> คือกันก็ผ่านนะมันมีขาตั้งมันบ่ต่อไปเขาก็จะใส่ไม้ยูค่า <laughs> ใส่ไปนานๆเด้เป็นว่าล่ะขาตั้งมันยังบ่มีแล้ว ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งของแถมครับของแถม ของแถมมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างของแถม
เนี่ยมีกอง
โอ้น้ำมันโอ้ในชุดแรกเสื้อ
เพื่อ
โอ้ตัวนี้นะครับปั๊มลม ปั๊มลมพร้อมเนาะตัวนี้แล้วก็ ชุดของแถม นะครับผมตัวนี้นะครับบ้างอาจารบีจารบี เดี๋ยวเอาผ่านมากรอกก่อนเนาะ
นี่ผมมีเสื้อให้หมด
เอาอย่างกันนะ มีอยู่
เออ
มีเสื้ออยู่นี่มีเสื้ออยู่
ครับ
นะครับผม เดี๋ยวอันนี้อยู่เดี๋ยวเขาจะได้ถ่ายรูปนะถ่ายรูปด้วยกันนะครับผมตรงนี้ถ่ายรูปรับมอบนะครับผม โอ้คนกินแซ่บแน่นอนนี่ กินยัง ฮะอะไรเนี่ย โอ้ช็อกโกแลตมักจะได้จังหน่อย
นี่ ดีดินเขาจะแสนเหรอ
อันนี้60,000กว่า
ของมือเนาะ
ตัวนี้มันมีหลายยี่ห้อ
อ๋อ
เขาจะเอาแบบของนอกเลยบอหรือจังไดของนอกมันก็ราคาขึ้นมาอีก
ครับ
แต่ว่าตัวโรตารี่ก็สามารถผ่อนดาวให้ดาวได้คือกัน
โมเป็นฟันเฮ้ย
อย่างนี้อันนี้ผ่าน6นะครับผม ซุมนี้มันสิไทยซุมหน้าน้ำหน้าแบบว่ามันแปลนแล้ว แต่ว่าถ้า ดินอันแบบดินแข็งๆนะมันต้องใช้ผ่านห้า ผมก็แนะนำเอ้ยอยู่เอ้ยเราอยากได้ผ่านหกแต่ว่าโค้งผ่านนี่ท่อซ้ำกัน5กับ6โค้งผ่านเท่ากันต่างกันที่บ้อง
บ้องผ่าน
บ้องเฮาแค่ซื้อป้อง สมมุติว่าเฮาอยากได้ผ่านห้าเฮากับซื้อป้องมันมาถอดผ่านออกอันนึงจบ นะครับป้องก็เลยห้าเฮาก็ไทยสบายเลยบัดนี้
มันก็เลี้ยหาแล้ว เพราะหน้าน้ำมันต้องดึงเนาะ
แมนแมนแมนครับ
ตอนนี้ก็
ส่งรถนะครับ ก็มาติดตั้งผานนะครับ ผม ลองเอาผานใส่ดูนะครับ วิธีการใส่ผาน หูสลักซุมนี้เป็นหูใหญ่ไอ้ รูสลักสลักมันเป็นสลักใหญ่ สลัก รถใหญ่เลยนะครับ เป็นแคททู่ตัวนี้นะครับผมนะครับผม ก็สมมุติว่าไอเฮ็ดคนเดียวนี่เฮาก็สามารถเบิ่งได้นี่เฮามีตัวนี้แม่นบ่ นี่ไอมันเข้าได้บ่มันมาตรงบ่สมมุติว่ามันบ่เข้ามาหรือมันเข้ามาเฮาก็สามารถกดได้ นะ กดได้ ตัวนี้ ได้ เอาใส่ตัวนั้นก่อน เดินหน้าก่อนปะ ใส่ เฮาใส่นี่คือดึงตัวนี้เฮาสามารถดึงได้เนาะแต่ว่าถ้าไอเอสผู้เดียวนี่คือเอาโซ่นี่สามารถปรับได้โซ่นี่สามารถปรับเพื่อโซ่ เดินหน้าก่อนป๋า เออไกลแล้ว นิดนึงเบาๆ เบาๆ เออได้แล้วได้แล้วโอเค คือแห้งเถอะวะ ตัวนี้ก็ปลด ใส่บานี้ตัวนั้นใส่แล้วเนาะแขนแรกแขนสองตัวนี้นี่ อันนี้หมุนตรงได้นี่โมเมนต์แบบนี้ได้หมุนตรงไว้นี่ ตัวนี้หมุนนี่เขาสามารถหมุนได้ ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้เดียวก็ได้นี่เขาสามารถดึงได้เอา ให้มันยืดออกมา ตรงบ่ นี่เขาสามารถหมุนได้นี่แม่นบ่จะเอาเข้าเอาออก บัดนี้เขาจะเอาตัวนั้นเข้าบัดนี้ ดึงเข้ามาเห็นบ่ นี่มันจะดึงเข้าไปอีกตรงไหนนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะ นี่ นะ อันนั่นโอเค ตัดไปนี่ อันนี้เขาสามารถย่านโซ่ได้ ย่านโซ่ ย่านโซ่ได้ โซ่นี่สามารถย่านได้ ถอยหลังอีกนิดนึงได้ไหม ถอยหลังอีกนิดนึง
พ่อ
สุดแล้ว ปลายู่ไหมไม่ยก
ฮะ
ยกขึ้นแล้วก็เดินหน้ายกขึ้นมาโอเค
ได้แล้วมั้ง
ยกขึ้นใหม่ เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
โอเค
ยัง คนพอมาฮะ